สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตก็ได้มาอยู่ที่เชิงดอยนะครับ เชิงดอยวัดพระธาตุดอยคำนะครับ ซึ่งด้านล่างนี้นะครับก็จะมีศาลปู่แสะย่าแสะนะครับ ซึ่งเป็นศาลศาลผีปู่ย่าบรรพบุรุษของชาวล้านนาเรานะครับ มีความเชื่อ ซึ่งวันนี้นะครับตอนเช้ามีพิธีกรรมทางความเชื่อนะครับ มีประเพณีเลี้ยงผีปู่ย่านะครับ หรือว่าผีปู่แสะย่าแสะนะครับ เป็นพิธีกรรมที่มีมาแต่โบราณมานะครับ แต่ว่าโอ๊ตเคยดูสารคดีเรื่องจริงผ่านจอนะครับ ในอดีตนะครับ เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ เคยดูสารคดีเรื่องจริงผ่านจอมีการร่างทรง แล้วก็มีพิธีกรรมที่เป็นความเชื่อนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับโอ๊ตก็ได้มาชมบรรยากาศของรอบๆของศาลแห่งนี้นะครับ สมัยที่โอ๊ตเรียนนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ณยุคนั้นนะครับโอ๊ตเคยเรียนวิชาหนึ่งอ่าเป็นวิชาเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชน แล้วก็มีเรื่องของศาสตร์ความเชื่อ แล้วก็เคยดูวิดีโอหรือวิดีทัศน์นะครับ อาจารย์นะครับ สมัยนั้นอาจารย์เป็นรองศาสตราจารย์ แล้วก็ได้เปิดนะครับ ท่านหนึ่งได้เปิดอ่าเป็นคลิปนะครับวิดีโอให้ชม แล้วก็ได้ความรู้นะครับ เป็นศาสตร์ความเชื่ออย่างหนึ่งของคนล้านนานะครับ ที่นี่นะครับโอ๊ตจะเล่าประวัติให้ฟังเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าโอ๊ตมาไม่ทันนะครับพิธีกรรมจัดแค่ช่วงเช้าประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นการอ่าเหมือนจะเป็นการฆ่าหรือว่านำเอาควายนะครับ เนื้อควายดิบๆนะครับ แล้วก็ร่างทรงก็จะทำการเหมือนกับว่ากินเนื้อนะครับ กินเนื้อสัตว์ดิบนะครับ ในความเชื่อนะครับศาลปู่แสะย่าแสะอยู่ที่ตั้งอยู่บริเวณเชิงนะครับ ดอยคำตรงนี้นะครับ ก่อนจะขึ้นดอยก็จะเจอกับจุดตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวแวะมาสักการะนะครับ ปู่แสะย่าแสะนะครับเป็นชื่อของยักษ์สองผัวเมีย ซึ่งมีความเชื่อกันว่าเป็นต้นเขาบรรพบุรุษของชาวลัวะนะครับ ที่ได้กลายมาเป็นผู้พิทักษ์รักษาเมืองเชียงใหม่เท่ากับว่านะครับในอดีตนะครับ ก็มีความเชื่อว่าเป็นยักษ์แปลงกายมาเป็นเป็นมนุษย์นะครับ เป็นศาสตร์ความเชื่ออย่างหนึ่งนะครับ ปู่แสะย่าแสะเดี๋ยวก็จะไปซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็เป็นยักษ์สองตนนะครับ เป็นบรรพบุรุษของชาวลัวกลายมาเป็นผู้พิทักษ์รักษาเมืองเชียงใหม่ เรื่องราวปู่แสะย่าแสะนะครับ ก็มีเขาโครงเรื่องที่สอดคล้องกับตำนานนะครับ พระเจ้าเลียบโลกซึ่งแพร่หลายในภูมิภาคล้านนาว่าด้วยการเผชิญหน้าระหว่างพระพุทธเจ้ากับปู่แสะย่าแสะนะครับ และลูกซึ่งเป็นยักษ์ดุร้ายตามตำนานกล่าวว่าปู่แสะย่าแสะเป็นฝ่ายแพ้ต่อพระพุทธเจ้า และก็หันมารับศีลห้าเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ และก็ปู่แสะย่าแสะนะครับ ก็เคยเป็นยักษ์มาก่อนจึงพระพุทธเจ้านะครับ ก็มีการอนุญาต ให้กินเนื้อสัตว์ตามสัญชาตญาณยักษ์ เหมือนกับว่าในหนึ่งปีให้กินเนื้อ สัตว์นะครับ แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ตามสัญชาตญาณนะครับ เนื่องจากว่ากลายเป็นมนุษย์แล้วก็ อ่า เลิกกินเนื้อสัตว์แล้วก็ต้อง ปฏิบัตินะครับ เหมือนกับว่าประพฤติในศีลห้า ก็เลยมีการอนุญาตให้ กินเนื้อสัตว์ตามสัญชาตญาณยักษ์ ความเชื่อดังกล่าวนะครับจึง นำมาสู่การฆ่าควายเป็น เพื่อเส้นและบูชาปู่แสะย่าแสะและชาวแม่เหียนะครับ ชาวตำบลแม่เหียจังหวัดเชียงใหม่ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเลี้ยงดงอ่าเป็นพิเป็นเมื่อเช้านี้มีประเพณีการเลี้ยงดงนะครับ ซึ่งเรียกประเพณีนี้เรียกว่าเลี้ยงดงเป็นประจำทุกในวัน ทุกๆวันนะคะ ทุกๆครั้งนะครับ ในวันขึ้นสิบสี่ข้ามเดือนเก้า หรือว่าเดือนเก้าเหนือนะครับ อ๋อเป็นเดือนเป็นนัก เป็นการปฏิทินตามสูตรของล้านนานะครับ ในพิธีกรรมจะมีการอ่าลง ลงร่างทรงนะครับ หรือว่าม้าขี่นะครับ ม้าขี่ในภาคเหนือก็ ก็คือร่างทรงนั่นเองนะครับ ปู่แสะย่าแสะ ซึ่งจะมีการเอาเนื้อควายสดนะครับ สดๆเนี่ยมา กินนะครับ ในพิธีกรรมก็ยังมีการแขวนผ้า พระบทนะครับ เป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้าสอดคล้องกับเรื่องราวในตำนานด้วยนะครับ ก็เราก็จะมีมีคนมาขอพรด้วยนะครับ อ่าเหมือนมาสักการะบูชาเนาะ เหตุผลสำคัญนะครับที่มีการเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะที่ดอยคำของชาวแม่เหียก็ตอนนี้นะครับก็ยังดำรงอยู่ เพราะว่าเพิ่งมีพิธีกรรมตอนเช้านะครับ แต่ว่า โอ๊ตก็ไม่มาไม่ทันนะครับ ซึ่งก็เป็นประเพณีที่เอาเนื้อควายสดๆนะครับ แล้วก็เตรียมร่างทรงมา หนึ่งคนนะครับหนึ่งหรือสองคนต่อปีนะครับ ก็ จะกินเนื้อควายสดๆให้ชาวบ้านได้เห็นนะครับ ในอดีตนะครับแม่เหียนะเป็นชนบทที่อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ จริงๆตอนนี้ไม่ห่างนะครับ ไม่ไกลกันในตัวเมืองเลยนะครับ แต่สมัยก่อนในอดีตน่าจะไกลมากนะครับ แม่เหียะอยู่จากจริงๆอ่ะอยู่ห่างจากตัวเมืองแค่สิบกิโลเมตรเองแต่ในอดีตน่าจะไกลนะคะเพราะว่าไม่มีการเดินรถ ไม่มีรถยนต์นะคะสมัยก่อนเนาะ หลังจากสิ้นสุดนั้นนะครับก็หลังจากที่จะสิ้นสุดอำนาจเจ้าเมือง อำนาจหัวเมืองต่างๆนะครับ อืมก็ไม่มีการก้าวก่ายในเรื่องของการเมืองนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดเขตใหม่ขึ้นมานะครับปู่แสะย่าแสะก็ยังคงได้รับการบูชาเส้นสวงนะครับโดยลูกหลาน ของแสนวิเศษและคนแม่เหียะ ก็เพราะว่าชาในสายตาชาวบ้านปู่แสะย่าแสะ มิได้เป็นเพียงผีเมือง หรือเจนบ้านเจนเมืองเชียงใหม่นะครับที่ประจำอยู่ณจุดที่ตำแหน่งต่างๆดอยคำที่อยู่นอกเมืองหากแต่เป็นผีศักดิ์สิทธิ์ประจำถิ่น แถบชุมชนแม่เหียะที่คอยอำนวยฟ้าฝน ทั้งผีป่าผีน้ำ ห้วยแม่น้ำเหียนะครับ และคุ้มคุ้มครองภัยแก่ชาวบ้าน ดงหญ้าและสถานที่ประกอบพิธีเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะเลี้ยงดง ก็อยู่บริเวณนี้นะครับบริเวณที่เลี้ยงผีปู่ย่าก็อยู่บริเวณนี้นะครับจัดเป็นลานในอดีตนะครับที่โอ๊ตเคยดูสารคดีหรือว่าดูในรายการเรื่องจริงผ่านจอในสมัยยุคนั้นตรงนี้ยังไม่ได้ลาดซีเมนต์เลยนะครับก็เป็นพื้นดินธรรมดาธรรมดาอย่างหนึ่งแล้วก็จะมีพิธีกรรมโดยการนำตุงนะครับแล้วก็มี มีการร่ายรำแล้วก็มีการแต่งกายแบบชาวล้านนานะครับทั่วไปที่โอ๊ตเห็นใน อ่าในอดีตนะครับแต่เมื่อเช้านะครับโอ๊ตก็พลาดนะครับมาไม่ทันเนาะ อ่า แล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะมีความเชื่อแหละครับ ชาวบ้านนะครับก็จะมาประกอบพิธีกรรมอย่าง หลากหลายนะครับมากันหลายหลายคนเลยทีเดียวมาทั้งหมู่บ้านนะครับเพราะว่าเป็นศาสตร์และความเชื่อนะครับ อืมก็จะมีวิธีการแบบว่า ปู่แสะย่าแสะนะครับที่มาในรูปแบบของร่างทรงก็จะทำอ่าก็จะขึ้นคล่อมนะครับขึ้นคล่อมใน ตัวของควายสดนะครับขึ้นคล่อมเลยแล้วก็เหมือนกับว่ากินดิบๆแบบนั้นนะครับที่โอ๊คก็เคยเห็นสารคดีแบบนั้นนะครับเนาะ ก็จะจะทำพิธีการกินเนื้อเนื้อควายดิบๆนะครับ อ๋อ แล้วก็มีความนะครับในในบทความบอกว่าการทำพิธีนี้นะครับ ก็มีความเชื่อว่าฝนฟ้าจะ พอร่างทรงนะครับ ได้สะบัดและกระพือผ้าปลายผ้าสิ้น เหมือนกับว่าเวลาสะบัดสิ้นผ้าถุงนะครับ ตอนที่นั่งขึ้นคล่อม ตัว ของเนื้อ เนื้อควายสดๆเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เกิด การพัดพาเป็นลมเป็นฝน สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ชาวบ้านนะครับ อ่า อย่างไรก็ตามนะครับ อย่างไรก็ตาม พิธีกรรมและความเชื่อเกี่ยวกับการเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะเลี้ยงดงนี้ ในปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนไปจากเดิมมากนะครับ กล่าวคือ การ การเดิมที่การเลี้ยงของชาวบ้านคือการย้ำเตือนของมนุษย์ต่ออำนาจเหนือธรรมชาติว่าเมื่อทำการเลี้ยงผีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยังผลให้ น้ำให้ท่าฟ้าฝนอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็น สรัตถะของการเลี้ยงผีทว่าทุกวันนี้ช่วงที่สำคัญที่สุดของพิธีการเลี้ยงผีปู่แสะย่าแสะก็คือเวลาที่ม้าขี่ยักษ์ ลงทรงทำการกินเนื้อควายสดและกลิ้งเกลือกไปบนซากควายที่เป็นเครื่องสังเวย ก่อนที่จะลุกขึ้นมาไหว้กบฏ ก่อนที่จะลุกขึ้นมาไหว้พระบทนะครับ สิ่งที่เห็นเสมือนเป็นการดำเนินเรื่องตามฉากที่ปรากฏในตำนานขณะที่ชาวบ้านผู้สูงอายุในชุมชนนะครับ ก็กล่าวว่าการกินเนื้อควายดิบๆของม้าขี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา นี่ก็เป็นบทความที่ ถูกสัมภาษณ์นะครับ อ้างอิงว่าเป็นการสัมภาษณ์จากนางบัวเร็ว ใจใหญ่นะครับ และก็นายบุญมาจินาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ โอ้โห ก็ บทความนี้ก็ ผ่านมาแล้วเป็นเวลา สิบสี่ ปีแล้วนะครับ สิบสี่ ปีกับบทความนี้นะครับ ซึ่งได้บอกว่าอากัปกิริยาดังกล่าวนะครับ ที่ม้าขี่ได้ทำ ประกอบพิธีกรรมเนี่ย ก็จะคึกคักอย่างมากมายบทบาท ของม้าขี่ยักษ์อาจแสดงให้เห็นได้ว่าคนในยุคปัจจุบันไม่พอใจ อยู่แต่แค่มโนภาพจากตำนาน แต่ก็ยังต้องการมองภาพแสดงด้วย ก็เหมือนเป็นการแสดงนะครับ ในบทความนี้นะครับ ซึ่งนะครับ ตอนนั้นนะครับ สมัยที่โอ๊ตดูในเรื่องจริงผ่านจอ ได้นะครับ ในชาวบ้านได้เตรียม ได้เตรียมม้าขี่หรือว่าร่างทรงไว้นะครับ ตอนที่โอ๊ตดูสารคดี แต่ว่า บังเอิญว่า ปู่แสะย่าแสะนะครับ ก็ไปเข้ากับร่าง ก็ไปเข้าทรงในร่างของเด็กน้อยนะครับ เป็นเด็กวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด ปี ซึ่งก็มาเที่ยวในงาน ก็ ร่างทรงเกิด เกิดอากัปกิริยาแบบที่โอ๊ตอ่านมาดังกล่าวเลยนะครับ ในสมัยเมื่อที่ มากกว่า สิบ ปีที่แล้วนะครับ โอ๊ตดูเรื่องจริงผ่านจอ <coughs> ซึ่งน้องที่น้องผู้ชายคนที่อายุสิบเจ็ดนั้นก็ไม่รู้สึกตัวนะครับ แบบนี้นะครับเป็นความเชื่อที่ไม่ควรที่จะลบหลู่นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโอ๊ตก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด Subscribe ให้โอ๊ตด้วยนะครับ หากมีความคิดเห็นใดๆหรือว่ามีข้อเสนอแนะก็ฝาก ติดกระดิ่ง แล้วก็ฝาก คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity